สวัสดีนะครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับช่องรายการดูดวงชะตาแบบผ่าดาว ที่จะช่วยให้ทุกท่านรู้จักเส้นทางชีวิตของตัวท่านเองมากขึ้น วิเคราะห์จากดวงชะตาด้วยระบบโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว นะครับคำนวณดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเวลาเกิดนะครับจังหวะที่เกิดของท่าน นะว่าคุณเกิดจังหวัดอะไรครับ นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตวางแผนอนาคต และเสริมสิริมงคลก่อนรับชมรับฟังได้โปรดช่วยกดซับตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงชะตาดีๆที่จะส่งตรงถึงบ้านคุณอย่างทันทีขอให้ทุกท่านพบกับความสุขความร่ำรวย มั่งคงมั่งคั่งยั่งยืนเอ๊ะ <laughs> เอาคำนี้ใช้บ่อยๆใช่ไหมซิมเหลียงเลียงเหลาเอี้ยปอหอเหลาเอี้ยปอหอนะตัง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  <laughs> ร่ำรวยประสบความสำเร็จนะแซอีเฮงลงเกียงขังเกียงขังให้ธุรกิจการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองสุขภาพของเจ้าของแข็งแรงแข็งแรงเป็นอย่างดีนะครับ ซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอนะครับแค่นี้ไม่พอนะครับและคนจีนโบราณ เคยสอนเอาไว้ว่านะครับคนที่จะมีชีวิตที่จะประสบความสำเร็จได้ นะครับจะต้องมียิกเต็กยีเหงซัมฮวงจุ้ยถักจือเหล่าเพ่งอิ่วหนึ่งจะต้องเป็นคนที่มีศีลธรรมครับ เพราะฉะนั้นศีล5ข้อคุณต้องมี นะครับและโดยเฉพาะข้อไหนนะสุรามาเป็นระยะระยะใช่ไหมอันนั้นมันแก้กระใสนะก็ถือว่าเป็นในเรื่องของสุขภาพ นะครับสองคือคุณต้องมีความกตัญญู ความกตัญญูจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับความกตัญญูเป็นสิ่งที่สำคัญนะกตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ สิ่งนี้ก็จะเป็นผลบุญให้คุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วก็หาฮวงจุ้ยดีๆหลวงเท้าจ่อซัวมิไก นะครับ ถ้าคุณมีฮวงจุ้ยดีๆยังไงคุณก็ดีครับ นะแล้วก็ต้องมีการเรียนรู้ตลอดเวลาครับ คนเราเนี่ยนะ จะแก่หัวงอกหัวดำอายุมากน้อย ทุกคนไม่แก่เกินเรียนครับ นะอย่างเช่นการดูดวงชะตามีเยอะมีไหมใครจะดูดวงชะตาได้ทั่วโลกทุกคนมันคงเป็นไปไม่ได้อะนะมันแล้วแต่ใครจะดูนะกี่พันกี่หมื่นกี่แสน <laughs> กี่ล้าน มันก็แตกต่างครับคุณมองเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าไหม นะปูเสื่อแหงนหน้านอนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าคุณจะเห็นดาวระยิบระยับไหมมันเยอะแยะไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเรียนรู้ต่อตลอดเวลาจะเป็นผลดี นะแล้วก็ คบมิตรที่ดีครับ คบมิตรไม่ใช่มิจฉาชีพไม่ใช่นะ มิตรคือเพื่อนครับ คุณคบเพื่อนสัก 4-5 คนก็พอกำลังดี นะแต่ถ้าตามดวงชะตาเนี่ยคือบางคนมีเพื่อนน้อย บางคนที่เคยเห็นตามดวงชะตามากที่สุดเลยนะมีเพื่อนแค่ 2-3 คนเท่านั้นอาจารย์ก็เพิ่มให้หน่อยนึง <laughs> เอา 4-5 คนอีกนิดนึง <laughs> ไม่เกินนี้คือเพื่อนเนี่ยนะคือมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะครับเพราะฉะนั้นก็คือควรมีเพื่อนนะคอย พูดคุยปรึกษาหารือกันยืมตังกันนะครับคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนู่นนี่นั่นมีเพื่อนคบเพื่อนไว้สักหน่อยก็ดีนะครับนะจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับและในเดือนนี้นะครับในเดือนตุลาคม 2568 นะครับในดวงชะตาเนี่ยจะมีดวงดาวซึ่งโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าเป็นดวงดาวที่สำคัญนะครับต่อดวงชะตาทั้ง 12 ราศีและดวงชะตาตามวันเกิดและส่งผลถึง 12 ปีนักษัตรนะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาในเดือนนี้ก็จะมีดาวที่โยกย้ายราศีนะครับจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบจังหวะจ่าโคนตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะครับทั้งศาสตร์โหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตามของจีนนะครับเพราะฉะนั้นดวงดาวซึ่งจะย้ายดวงแรกเลยซึ่งเป็นดาวที่สำคัญก็คือดาวพระพฤหัสบดี นะครับอาจารย์ก็ได้ทำสถิติมาให้กับคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลดาวพฤหัสบดีเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่เป็นดาวศุกร์พระเคราะห์กำลังที่จะเดินมน นะครับ พฤหัสบดีเดินมนเข้าสู่ราศีกรกฎตำแหน่งเป็นมหาอุด วาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ พฤหัสบดีเดินมนหมายถึงจะเกิดแพ้ผู้ใหญ่สมณะชีพราหมณ์ นะครับ ดาวเดินมนหมายถึงที่อาจารย์ได้เคยบอกเสมอนะครับ ดาวเดินมนก็คือการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ ช้าบ้าง เร็วบ้าง หยุดบ้าง ถอยบ้าง บางทีก็ณจังงังบ้าง ณจังงังก็ไม่รู้จะเดินไปจังไหนนะครับ แต่โดยตำแหน่งเป็นมหาอุดก็ดีมีกำลังเป็นอย่างดีครับ ส่งผลต่อดวงชะตาดวงบ้านดวงเมืองดวงโลกนะ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีตอนนี้ นะเป็นอุตสาหะก็ตาม มันก็ดีขึ้น จังหวะหนึ่งก่อนปีใหม่ยังไงคุณก็จะหายใจขึ้นปุ๊บเหมือนได้ดื่มน้ำหนึ่งแก้วหรือได้ดื่มโกปีตอนนี้นะครับดูดก่อน โอ้ยห่อห่อห่อซิบเลียงเลี้ยง <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์กำลังโยกย้ายราศีนะครับ จะส่งผลให้ชีวิตของคุณมีโอกาสได้ฟื้นตัวใหม่อีกครั้ง เป็นจังหวะแรกในช่วงก่อนสิ้นปี 2568 ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี นะครับ แล้ว 12 ปีนักษัตร ใครที่รอการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ โชคชะตากำลังเปลี่ยน มงสื่อต่อหนังเส่งสื่อต่อทีนะครับ ทั้ง 12 ราศีและโดยเฉพาะผู้ที่เกิดปีพศ นะครับ ปักจำให้ดีนะปากกากระดาษปากกาจดนะ คุณต้องฟังทั้ง 12 ราศีนะครับ คือทั้ง 12 ราศีคุณมีโอกาสที่ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าโดยเฉพาะ อันนี้ตั้งแต่ปีพศ 2498 ปี 2510 ปี 2522 ปี 2534 ปี 2546 ปี 2558 นะครับ แล้วมาทางโซนด้านนี้ นะครับ มาโซนทางด้านไหน นะครับ ก็มาทางโซนทางด้านจระราศีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยตำแหน่งอยู่ที่ ราศี มังกรเป็นนิจจังพังคะ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะตั้งแต่ปีพศ 2504 2516 2528 2548 2552 2564 ครับ แบบหนึ่งพัก ดูดโกปีแป๊บนึง ปิง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้ในช่วงก่อนสิ้นปี 2568 คุณมีโอกาสพลิกฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วครับ นะครับจากดาวพฤหัสก็จะมีอยู่2จังหวะจังหวะแรกก็ช่วงนี้แหละ นะครับถือว่าก็ถึงก่อนสิ้นปีนะแล้วจังหวะที่2ไปนู่น พฤษภา นะครับประมาณนี้ในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดอยากรู้จังหวะชีวิตดวงชะตาของตัวของคุณเองห้ามพลาดนะครับจะต้องรีบมาดูดวงชะตาตรวจเช็คดวงชะตากับอาจารย์นะครับพิเศษนะครับใครมาดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยนะครับคุณจะได้รับวอลเปเปอร์นะครับภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ เรียกทรัพย์แจกฟรีนะครับ ตั้งแต่ในเดือน กันยานี้นะครับแล้วก็เดือนตุลาคมนะใครมาดูดวงชะตาก็จะแจกคุณก็เอาไปไว้ตั้งค่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับจะได้เรียกทรัพย์นะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับจะเดินมนก็คือในวันที่2ตุลาคม68นะครับเวลา 1:50 น.นะ เพราะฉะนั้นคุณก็ทำพิธีที่บ้านเล็กๆครับพฤหัสมนก็รับหน่อยผลไม้19ผล ธูป19ดอกทำที่หิ้งพระเลยครับสบายๆสวดรับอย่างเต็มที่ นะคนราศีกรกฎก็ควรทำนะเพราะดวงชะตาคุณเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเป็นพินทุบาทอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรักก็มีปัญหานะคุณก็อาศัยในช่วงนี้นะครับคุณจะได้ดีขึ้นชะตาชีวิตอะไรหลายๆอย่าง นะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยคืออาจารย์จะพูดเอาดาวไทยก่อนนะ เดี๋ยวจะมีเคล็ดลับในการไหว้ ไท่อิมนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกช่วงท้ายแล้วกันเอาตัวนี้ก่อน ดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะเสิร์ชอย่างรวดเร็ววันที่11ตุลาคม 2568 เวลา 7:43 น.นะครับนะศุกร์ก็มาตำแหน่งมาเป็นนิดครับอยู่ราศี กันย์ นะ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์ย้ายเนี่ย18ตุลาคม68เวลา 5:50 น.เข้าสู่ราศีตุล ก็ตำแหน่งเป็นนิด นะครับแต่ตุลก็เป็นองค์กีนนะครับในดวงชะตา นะต่อมามาพูดดาวพุธพุธก็จะมนพุธมนหมายถึงจะเกิดน้ำน้อยพุธมนเนี่ยวันที่23ตุลาคม68เวลา 23:37 น.นะครับแต่พุธมนไปไหนไปอยู่ราศีพิจิกครับ นะไปอยู่ราศีพิจิกในดวงชะตาต่อมาอังคารย้ายครับดาวอังคารย้าย 26 ตุลาคม 68 เวลา 8:39 น.อังคารนี้เข้าสู่ก็ พิจิกเป็นเกษตรครับ นะดาวมีกำลังอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างดีแล้วก็ดาวพุธก็จะพักกับพุธพักก็ถอยข้ามราศีมานะครับหมดแรงอ่อนกำลัง นะในดวงชะตาก็คือพุธพัก ไม่ใช่31 ตุลาคม 68 เวลา 19:32 น.นะครับพุธก็พักกลับเข้ามาสู่ราศีตุลในการพักเข้ามาในครั้งนี้นะแต่ยังไงก็ส่งผลในทิศทางที่ดีของตุล นะครับเพราะเป็นอุดมเกณฑ์ นะอันนี้ก็แล้วแต่นะในดวงชะตาก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะครับแล้วต่อมานะมาพูดถึงดวงชะตาในทางของจีนนะครับตั้งแต่วันหลังวันที่8ก็คือ9แล้วกันตั้งแต่9ตุลาเป็นต้นไปเข้าสู่ เปี้ยสุก นะเป็นเดือนจอ นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยทิศทางที่ห้ามทุบขุดเจาะคือทิศเหนือจำไว้ นะครับแล้วก็ในวันที่สำคัญเลย นะครับก็คือในวันที่6ตุลาคม 2568 นี้6ตุลาเนี่ยจะดูปฏิทินก่อน นะ เป็นวันจันทร์ นะครับเป็นวันจันทร์นะ วันนั้นเป็นวันอะไรเดี๋ยว หนูขอดูแป๊บหนึ่งนะ คือเดือนนี้สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นคุณควรฟังนะไม่ใช่นั่นเนี่ยอาจารย์ก็หาข้อมูลมาให้แล้วคุณก็ไปทำเองนะครับชีวิตดวงชะตาคุณก็จะได้ดีขึ้นนะครับ สำคัญมากสำคัญมาก นะก็คือเขาเรียกเต็มที่เลยมูนะ <laughs> ทั้งเจี๊ยอิงเพียงอิง ให้ทำเต็มที่ประสบความสำเร็จ บางทีตาอาจารย์ไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยว6วันที่6ก่อน ผมอยู่ไหน6เป็นวันไหว้พระจันทร์นะครับแล้วก็เป็นวันจับโง่เป็นวันพระจีนแล้วก็เป็นวันฟ้าอภัยเป็นวันเทียงเสียยิกด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เป็นวันลิงนะ วันลิงครับซุนหงอคงครับ ธาตุดิน เพราะฉะนั้นวันนี้คนธาตุดินเนี่ยมีพลังครับ ฟ้าสั่งให้คนธาตุดินมีพลัง ก็ให้คุณใส่สีเหลืองสีน้ำตาลได้ นะเหลืองน้ำตาลหรือคุณจะใส่ขาวเทาทองก็ได้ นะครับเป็นมงคล นะ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จนะอาบรับแสงพระจันทร์นะครับแล้วก็เป็นวันเก็บทรัพย์ด้วยเช่นกันในวันนี้ ทิศมงคลคือตะวันออกเฉียงใต้โชคลาภคือเหนือ นะครับช่วงเวลาที่ดีเลยเนี่ยโอ้โหเอาเวลาจื้อไปเลยครับ นะอาบน้ำแสงจันทร์ครับวันไหว้พระจันทร์ก็เอาช่วง5 ทุ่มเป็นต้นไปครับ นะ5 ทุ่มนะแต่คือถ้าคุณจะไหว้อะ ตั้งแต่ พระจันทร์ขึ้นก็ได้นะ ช่วงพระจันทร์ขึ้นก็ได้ ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับพระจันทร์ขึ้นนะแต่ถ้าช่วงดีๆก็เอาเต็มที่ นะแสงพระจันทร์ นะครับตามความเชื่อเนี่ยนะไหว้พระจันทร์คุณก็ไหว้ไปในวันนั้นช่วงเช้าเขาจะไหว้ เทพเจ้าก่อนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน ไหว้บรรพบุรุษก่อนแล้วพอช่วงค่ำช่วงอะไรคุณก็ไหว้พระจันทร์ได้ นะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับยามค่ำคืน เขาว่าแสงพระจันทร์เนี่ยนะครับ กล่าวกันไว้ว่าแสงพระจันทร์เนี่ยจะล้างมลทิน นะครับทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเคราะห์กรรมคดีความปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาที่คุณอะไรก็ทั้งหมดอะนะรวมถึงพูดผีปีศาจต่างๆที่ติดบ่วงพันธนาการทั้งหลายทั้งปวงถ้าเมื่อได้ต้องแสงพระจันทร์นี้ก็จะหลุดพ้น ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นล้างมลทินทุกอย่าง ทั้ง12ราศีก็แล้วแต่เลยจัดเต็มที่คุณก็ไปทำเองที่บ้านนะครับ นะมันจะมีเคล็ดลับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกเคล็ดลับให้ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเคล็ดลับไง สำคัญ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ในค่ำคืนนั้นเนี่ยให้คุณเตรียมขันน้ำหรือขวดน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีดอกไม้5สีได้ยิ่งดีหรือถ้าไม่มีก็ใช้ดอกมะลิหรือถ้าไม่มีก็ใส่น้ำเปล่าๆนี่แหละ นะครับไม่ต้องอะไรมากมายคุณก็รอให้แสงจันทร์ลงมาในขันน้ำ แล้วคุณก็ไปอาบแสงจันทร์ด้วยทั้งชายทั้งหญิงแล้วแต่ นะครับอธิษฐานสำคัญก็ขอให้ฟ้าเปิด นะถ้าฟ้าไม่เปิดก็ไม่ต้องซีเรียสครับรอปีหน้า นะแต่ก็ภาวนาขอให้ฟ้าเปิดนะครับทุกอย่างก็จะได้ราบรื่นประสบความสำเร็จ นะครับถ้าเมื่อถึงเวลาเนี่ยนะช่วงที่คุณไหว้ถ้าแสงจันทร์โอเคได้จังหวะ ของคุณเป็นอย่างดี คุณก็นะโม3จบ นะครับก็ให้คุณพูดว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไรคุณก็ว่าไป ข้าพเจ้าอาจารย์หมอฤทธิ์ผ่าดาวไทสื่อ ขอองค์ไทอิมนางฟ้าฉางเอ๋อ ขอให้ท่านประทานพรแสงพระจันทร์ณ ที่นี้อันเป็นมงคล ลงมาบนน้ำในภาชนะนี้ให้กลายเป็นน้ำอมฤต น้ำทิพย์อันศักดิ์สิทธิ์ในสามโลก เมื่อหากใช้น้ำทิพย์นี้อธิษฐานสิ่งใด สำฤทธิ์ผลสมความปรารถนาในทุกประการเทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนามิ นะครับ อันนี้คือคำ อธิษฐานคำบูชานะ ก็คือคุณก็ให้แสงพระจันทร์ ก็นั่นสักหน่อยหนึ่งสัก15 นาที นะครับ แต่ถ้าคนจีนเนี่ยเขาจะเล่นเป็น <laughs> 2 ชั่วโมง เพราะประเทศจีนเขาฟ้าเปิดโอ้ยของไทยต้องลุ้นนะ ก็ขอให้ฟ้าเปิดแล้วกัน นะครับ สักนิดนึงก็ยังดี ให้คุณไปทำเองที่บ้านนะครับ ความเป็นส่วนตัวนะ ไม่ใช่อาบแบบประเจิดประเจ้อส่วนตัวคุณก็มองเอานะที่บ้านของคุณน่ะ มองซ้ายมองขวานิดนึงครับนะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับ มาพูดถึงดวงชะตานะครับ ในเดือนตุลาคมนี้ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ อิทธิพลของดวงดาวซึ่งจะโยกย้ายราศีเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสดวงแรกส่งผลที่ดีและสำคัญมาก เด่นด้านการเงิน นะครับ ดวงชะตาตั้งแต่ 2 ตุลา68 เป็นต้นไป เวลา 1 ทุ่ม 50 นะครับ อาทิตย์ดาวพฤหัสบดีนี้โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎในภพการเงินเป็นมหาอุด นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยกัมมะกดุมภะ ดวงชะตาคนเมถุน คุณจะได้เงินจากงานครับ ถ้าคุณไม่ขยันทำงานทำมาหากินก็ เปล่าประโยชน์ คุณต้องขยันทำงานให้เต็มที่ จะประสบความสำเร็จ สามารถที่จะก่อร่างสร้างตัวได้มีความมั่นคง ในด้านของการงาน รวมถึงคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือด้านการเงินเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นจำนวนมากด้วย นะครับ คนกรกฎเนี่ยอิทธิพลดาวพระจันทร์เนี่ยโคจรเดินเร็วมาก 2 วันครึ่ง 2 วันครึ่ง ถ้าเวลาคุณมีปัญหาติดขัดก็ไม่นานครับ ถ้าคุณได้โชคลาภดีๆก็แป๊บเดียว <laughs> เดินเร็วไม่ต้องไปสนใจครับ ทำเร็วได้เร็วประสบความสำเร็จ พฤหัสเป็น2ต่อลัคนาเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีบุญหนุนนำส่งเสริม ให้ประสบความสำเร็จจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมอย่างต่อเนื่องของชาวลัคนาราศีเมถุน นะครับ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์ในดวงชะตาดาวศุกร์นี้ก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็ว วันที่ 11 ตุลาคม 2568 นะครับ เวลา 7:43 น.ศุกร์นี้เข้าสู่ภพพันธุเป็นนระอุดมเกณฑ์ ดวงชะตาคุณในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์การซ่อมบ้านซ่อมรถ นู่นนี่นั่นบ้าง นะครับ และเป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือนทำให้ดาวประจำตัวคุณมีกำลังขึ้นมาในช่วงนี้ครับ จะมีพลังเป็นอย่างดีนะ ช่วงนี้เนี่ยบุตรบริวารของเจ้าชะตามักจะอยู่ติดกับบ้านเป็นพิเศษ หรือดวงชะตาคุณจะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆอยู่ในบ้าน มีโอกาสก็มีลูกก็ได้หรืออะไรต่างๆสิ่งของ นะสิ่งใหม่ๆในบ้าน นะก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรสุขอยู่พันธุคุณจะเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นอย่างดี นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพปุตตะ คุณก็จะแต่งตัวดูดีทันสมัยด้วยเช่นกัน ของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์จะย้ายราศีวันที่ 18 ตุลาคม 68 เวลา 5:10 น.นะครับอาทิตย์เข้าสู่ภพปุตตะ นะครับพันธุปุตตะ เป็นนิจในดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งบ้านที่อาศัยบ้านจะดูดีดูใหม่ครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เต็มที่ไปเรื่องบ้าน นะครับถ้าคุณทำบ้านสะอาดสะอ้านยังไงโชคลาภเงินทองเจี้ยใช้เพียงใช้ก็จะวิ่งเข้าหาคุณประสบความสำเร็จอย่าปล่อยให้บ้านรกรุงรังนะครับไม่ดีในดวงชะตา มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธ ในดวงชะตาดาวพุธจะเดินมน นะครับวันที่ 23 ตุลา 68 เวลา 23:37 น.ครับ มนไม่นานครับ เพราะฉะนั้นตนุอลิ เจ้าชะตามักมีปัญหาอุปสรรค มักเป็นคนกวนๆนะหรือถ้าไม่อย่างนั้นดวงชะตาคุณถ้าคุณระมัดระวังแล้วก็อาจจะมี ฝั่งตรงข้าม นะครับมาไม่ค่อยดีกับคุณโน่นนี่นั่นขับรถขับราก็ต้องระวังการเฉี่ยวชนด้วย ระวังคำพูด นะครับและในช่วงนี้ดวงชะตาคุณจะอยู่บ้านไม่ค่อยติดออกเดินทางครับ ถ้าคุณอยู่บ้านแล้วมันจะ รู้สึกอึดอัดทุกข์ใจเดี๋ยวมีสายเข้านะอันนี้ต่อมานะครับ มาพูดถึง อันนี้ดาวพุธบอกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามเดินทางนิดนึงนะครับระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาแล้วก็คำพูด นะครับมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคาร ในดวงชะตาเนี่ยดาวอังคารจะย้ายราศีวันที่ 26 ตุลาคม 68 เวลา 8:39 น.นะครับอังคารเนี้ยย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิกภพอลิครับ ดวงชะตาในช่วงนี้อลิเป็นเกษตรหมายถึงอุปสรรคปัญหาของคุณเนี่ยมันก็จะมีนะ แต่ถ้าคุณสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ มันก็จะทำให้ฐานะชีวิตความอยู่คุณดีขึ้น โชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ นะครับในช่วงที่คนราศีเมถุนก็จะเป็นคนที่ขยันเป็นพักๆด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็บริหารชีวิตของคุณให้ดีนะครับของชาวลัคนาราศีเมถุนนะ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือพุธเป็นดาวประจำตัว ดาวประจำตัวก็จะพักถอยหลังกลับ ช่วงนี้คุณจะหมดแรงนิดนึง เข้าสู่ภพปุตตะ แต่ก็เป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือนครับ ในดวงชะตาก็ยังมีกำลังอยู่บ้าง นะ ในช่วงนี้ก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ จะเป็นผลดีในดวงชะตา แล้วจะมีโชคลาภอย่างฟุกๆนะครับ ในช่วงนี้มีเกณฑ์การติดต่อพูดคุยหรือมีโอกาสในเรื่องของการทำสัญญานิติกรรมต่างๆที่ค้างอยู่เนี่ยให้ดีขึ้น นะครับ ของชาวลัคนาราศีเมถุนนะ เพราะฉะนั้นคุณก็เคลียร์งานเคลียร์การอะไรของคุณให้ดีนะครับ พูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ 7 ตุลาคม 2568 เวลา 10:04 น.นะครับ จันทร์เพ็ญอยู่ที่กัมมะครับ ดีเรื่องการเรื่องงาน นะครับ ในดวงชะตาของคุณ และพระจันทร์จะดับวันที่ 21 ตุลาคม 68 เวลา 19:24 น.พระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีตุล ในภพปุตตะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของมีรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่ มีปัญหาอุปสรรค นะครับ ก็ระมัดระวังไว้นิดนึงของชาวลัคนาราศีเมถุนนะ คนเมถุนก็อย่าลืมนะครับ ที่อาจารย์ได้แนะนำไปข้างต้นนะครับ ใครทำใครได้ คุณก็ไปทำของตัวของคุณเองนะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ